ก็มาอัปเดตนะคะ ต้นมอนสเตอร่านะคะที่ชำไว้นะคะ เป็นการตัดสดๆนะคะ แล้วก็ชำแบบไม่อบนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ตอนแรกก็มีสามใบนะคะ ตอนนี้ก็งอกใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ มีทั้งหมดหกใบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็น้องก็มีรากอากาศออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่างต้นนี้ก็มีใบใหม่ออกมานะคะ ใบนี้ก็มี ต้นนี้ก็มีนะคะ ต้นนี้ก็มี ต้นนี้ก็มี อันนี้ก็มี ก็ ก็คือทุกต้นรอดหมดเลยนะคะ ออกมาประมาณสองใบ ส่วนใหญ่ก็จะมีสองใบหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ